ตอนนี้เมนู signature นะครับ เมนูที่แบบว่าโด่งดังของร้านนะครับ ก็มาถึงที่มือกั้งแล้วนะครับ ก็คือเมนูนี้นี่เอง อันนี้นะครับคือเมนูปลา KATSUO นะครับ ปลา KATSUO เอามาย่างนะครับกับเตาร้อนๆที่ไฟแรงๆนะครับ ให้เนื้อด้านนอกนะของเนื้อปลาเนี่ยสุกนะครับ แต่ว่าด้านในของเนื้อปลาเนี่ยยังดิบเป็นซาชิมิอยู่เลยนะครับ นี่เห็นไหมข้างนอกเกรียมข้างในสุก น่ากินมากๆ เขาบอกว่าหอมหอมแบบ ข้างนอกหอมไหม้เกรียมข้างใน ยังสดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ วิธีการกินนะครับเขาก็จะมีเกลือนะครับ เกลือ กับ หอมกระเทียมแล้วก็วาซาบินะครับ เขาบอกให้เอาเกลือเนี่ยโรยนะครับ ให้เอาเกลือโรย แล้วก็ทานกับวาซาบิ ชิมกันเลยดีกว่า เนื้อปลาแน่นมากครับ ด้านนอกอ่ะ ด้านนอกของเนื้อปลามันสุกแล้วมันเหมือนกับเนื้อวัวมาก เหมือนเนื้อวัวมากเลย คือเนื้อมัน แน่นอ่ะมันปลาเนื้อแน่นมาก ส่วนด้านในนะครับ ก็ยังค่อนข้างสดอยู่ ที่สำคัญคือ หอมครับ ออก หวานนิดๆนะครับ แต่ว่าไม่มีรสคาวเลยนะครับ ยังไงเวลามามิยาซากิอย่าลืมแวะเวียนมาทานเมนูนี้นะครับ อันนี้ recommend เลยนะครับ ว่าต้องมาทานครับ